กราบสวัสดีเบิดสู่ทุกคนครับผม มื้อนี้บ่าวสินสิมาตอบคอมเมนต์ อยู่บ้านใดบ่าวสินคนหล่อ เบ้ย เบ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เบิ่ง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  เปื่อยผมอีหลีเบิ่ง หล่ออีหลีบ่ หล่อคือเขาว่าอีหลีบ่ เฮ้ย บ่อยากว่านะพี่น้อง บ่าวสินนี่บ่อยากเว้านะ ความหล่อนี่นะ ไผสิสู้ข้อยในปัตตภี โอ้ยเนาะ จั่งแม่นเจ้าญ้องแท้ๆ ญ้องก็ญ้อง ญ้องถืกคนบ่มักญ้องเนาะ ญ้องไผบ่ญ้องมาญ้องบ่าวสิน โอ้ย คนก็คนบ่มักญ้องพี่น้อง โอ้ยเนาะ บ่าวสินอยู่บ้านดอนโดงเด้อ เมืองโขง แขวงจำปาสัก อืม อยู่ประเทศลาว เออ โอ้ หล่ออีหลีเว้ย เบ้ย สมาหล่อแท้เด้บ่าวสิน สมามักแท้เด้คอมเมนต์แนวนี้เนาะ คอมเมนต์มาหลายๆเด้อแบบนี้เด้อ บ่าวสินสิตอบ บ่าวสินกะที่จริงบ่าวสินกะบ่แม่นคนมักญ้องดอก บ่แม่นคนมักญ้องปานใดนะบ่าวสิน โอ้ย อื้อ คนก็บ่ค่อยมักญ้องปานใดคน บ่าวสินน่ะที่จริง โอ้ยเนาะ ที่จริงบ่าวสินบ่แม่นคน โอ้ย เว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย เว้าเล่นเว้าหัวเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าบ่ให้โศกให้เศร้าหลายพี่น้อง เขาเอิ้นว่าอิสังวะ โศกเศร้าหลายมันสิเฒ่าไวพี่น้อง เว้าเล่นเว้าหัวเว้าตลกเฮฮา เว้าเป็นคนม่วนซื่นตลกเฮฮา เขาเอิ้นว่าเฮ็ดให้ชีวิตเรานี่มันสดใสพี่น้อง เราบ่เครียดว่าซั้นซะ อ่า คันเขาคอมเมนต์บ่ดีเราไปตอบแบบ <coughs> ไปตอบคอมเมนต์แบบร้ายแรงแบบปะทะกันจั่งซี้นะ มันก็เลยว่าเฮ็ดให้ผู้เบิ่งบ่มีความสุขนำ คันเราตอบแบบตลกเฮฮาม่วนซื่นหยอกกันซี้ ผู้เบิ่งผู้ชมก็มีความสุขไปนำบ่าวสินแม่นบ่ล่ะ คันเราไปตอบแบบเครียดเครียดแบบ โอ้ โวยวายอิหยัง อ้อ <laughs> มันก็เฮ็ดให้แบบบ่มีความสุขซั้นนะ เราก็ต้องเฮ็ดแบบตอบแบบมีความสุข ตลกเฮฮาม่วนซื่นจั่งซี้ ผู้เบิ่งก็มีความสุขไปนำ อ่า ผู้เฮ็ดคลิปก็มีความสุขไปนำ <laughs> ซี้นะ โอ้ยเนาะ เอ้ย บ่าวสินก็มีความสุขอยู่ดอก เพิ่นคอมเมนต์บ่าวสินมาว่าหล่อ เอ้ย อยู่บ้านใดน้อ คลิปนี้สวัสดีครับ เบิดซุผู้ซุคน บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
เบิ่งจบคลิปแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่อง YouTube บ่าวสินแหน่เด้อ พิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยว่าบ่าวสิน ชาแนล เนาะ ส่ำนี้แหละขอบคุณครับ